วันนี้ตู้ลิ้นชักพาเด็กๆไปเที่ยวชายหาดกันค่ะ พี่ทันพี่ทีอิ่มเอมอยู่ครบเลยค่ะ พี่ทีขับรถซิ่งพาเราไปเที่ยวชายหาดกันค่ะ ขับยังไงก็ไม่รู้นะขึ้นฟุตบาทด้วยอะแหมขับยังซิ่งเลย ถนนมีคือไม่ขับค่ะ ขับไปทางไงก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้อยู่ในไลท์โทเปียค่ะ รถตู้ที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นรถตู้ที่มีผู้โดยสารได้นอนได้ด้านหลังนะแม่นอนอยู่กับอิมเอมค่ะ ชุดวันนี้เลิศมากเลย พี่ทันนั่งหลังทีค่ะ แล้วทีก็คือขับรถค่ะ คือเป็นการขับรถที่ดูทุลักทุเลมากว่าเราจะถึงทะเลเมื่อไหร่ กว่าจะถึงทะเลเล่นเอาสะบักสะบอมเลยค่ะทุกคน ถึงทะเลแล้วค่ะทุกคน ทุกคนก็รีบวิ่งกันออกไปเลย พี่ธันวิ่งออกไปก่อนเลยนะ อิ่มเอมก็วิ่ง แม่ก็วิ่งตามไปด้วยนะคะ อ๋อ นี่เป็นชายหาดของไลท์โทเปียนะคะ มีสนามวอลเลย์บอลชายหาดด้วย แล้วก็มีเต็นท์สำหรับรับประทานอาหารค่ะ โอ้ เต็นท์นี่ดูบรรยากาศดีมากเลยค่ะ น่านั่งมากเลย แม่ขอแอบนั่งหน่อยนะนี่วันนี้แม่ใส่ชุดมีหูแมวด้วยนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็พอดูบรรยากาศรอบๆก็โห ถ้าแบบในชีวิตจริงมีที่นั่งริมชายหาดอย่างนี้เนี่ยจะต้องจองแล้วแหละ เพราะว่ามันน่ากินน่านั่งมาก
ที่ชายหาด
ก็มีของเล่นให้เราเล่นนะคะ มีเจ็ตสกี มีสกูตเตอร์ มีห่วงยางสามารถเล่นได้หลายอย่างเลย หันไปที่หางตาแวบๆนี่เห็นพี่ทันพาสาวมาด้วยนะ มีสาวสวยอยู่ด้วยแฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ที่นอนริมชายหาดเป็นที่นอนเป่าลมค่ะ เอ้ย นอนสนุกให้นอนสบายด้วยแฮะ น่าสนใจมากเลย ด้านหลังก็คือพี่ทันกำลังจีบสาวอยู่ค่ะ จีบสาวฉ่ำเลยนะคะ แล้วก็วิวดีมากทุกคน โห บรรยากาศดีมาก อันนี้หมุนกล้องให้เห็นรอบๆเลยนะ แล้วก็เฮ้ย มีของเล่นอะไรไม่รู้ค่ะ มันเป็นลูกกลมๆ แม่ก็เข้าไปก่อนนะ แล้วก็ทดลองคาน แล้วก็เดินดู มีความรู้สึกเหมือนเราเป็นหนูแฮมสเตอร์ที่อยู่ในน้ำอะค่ะ ก็เดินไปกิ้งไปกิ้งวงล้อไป โอ้ ก็สนุกดีเหมือนกันนะ มันก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแหละ เหมือนเราอยู่ในวงล้อในน้ำสนุกมากเลยค่ะทุกคน สังเกตเห็นที่หางตาแวบๆว่าใครว่ายน้ำอยู่ด้านล่างเรานะ ใครเอ่ย ใครเอ่ย แม่ก็ตะกุยใหญ่เลย มีคนว่ายน้ำอยู่ข้างล่างแม่ด้วยอะ หันไปดูเหมือนจะเป็นอิ่มเอมเลยใช่ไหมนะอ๋อ
อ๋อ
แม่ก็ลงไปว่ายน้ำด้วย เป็นลูกสาวแม่จริงด้วย แม่ก็ว่ายน้ำกับอิ่มเอมอยู่พักนึงค่ะ แล้วก็คือเล่นไอ้ลูกบอลนั้นเบื่อแล้วไง แม่ก็ว่ายไป แล้วดูซิ อันนี้อะไร อ๋อ ก็เป็นที่นอนเป่าลมเหมือนกัน แต่คนละสีกับเมื่อกี้นะคะ เป็นคนละเฉดกัน พี่ทีวิ่งไปหาพี่ทันกับสาวอยู่ค่ะ แล้วก็พี่ทีก็วิ่งลงน้ำไปเลย อันนี้ค่ะ อันนี้เขาเล่นอย่างเดียวเนาะ อิ่มเอมก็ลงน้ำด้วย ส่วนพี่ทันก็ยืนจีบสาวอยู่เหมือนเดิม แม่ก็ว่ายน้ำเล่นดีกว่า ที่นี่แบบบรรยากาศดีน่าเล่นน้ำมากทุกคน ใครอยู่ในลูกบอลน่ะ อ๋อ อิ่มเอมนั่นเอง แหม เล่นนะลูกบอลสนุกเลยนะคะ ตรงนี้เล่นเพลินมากค่ะเล่นกันอยู่4คนอย่างนั้นจนถึงเวลากลางคืนเลยค่ะ
เราก็เล่น
พอตกกลางคืนฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะคะ บรรยากาศก็ดีมากเลย พี่ทันก็ลงไปเล่นในน้ำค่ะ ยังเล่นน้ำอยู่เลยเหรอเนี่ย แม่ก็ยังเลาะอยู่เลยนะว่ามีของเล่นอะไรบ้าง ตรงนี้เป็น surfboard นะเล่น surfboard ก็น่าสนใจดี ขึ้นไปยืนสักพักหนึ่งปรากฏว่าเล่นไม่เป็นจ้ะ ก็ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วแม่ก็เล่นเรือยางค่ะ พายเรือยางไปรับอิ่มเอมด้วยบอกอิ่มเอมมานั่งเรือด้วยกันเถอะ อิ่มเอมก็กระโดดขึ้นมาบนเรือเลยค่ะ วันนี้เธอแต่งตัวเปรี้ยวมาก สีชมพูทั้งชุดเลยนะคะ นั่งได้แป๊บเดียวแม่ไม่ได้ถอยเรือเลย กระโดดออกไปแล้วจ้า บอกว่าเราไปที่ร้านอาหารกันดีกว่า แม่ก็วิ่งขึ้นมาบนบกค่ะ ข้างบนนี้มีกระโจมด้วยนะ น่ารักมากเลย ตกแต่งไฟสวยงาม แล้วก็เข้าไปดูโซนร้านอาหารตอนแรกที่แม่มานั่งเล่นนะคะ เฮ้ย ร้านอาหารก็คือสวย มีพระจันทร์เต็มดวงวิวดีมากทุกคน พี่ทันก็คือนั่งกับสาวไปค่ะ ส่วนพิธีเป็นคนปิ้งบาร์บีคิวค่ะ เป็นเด็กเสิร์ฟ เสิร์ฟทุกอย่างให้สองคู่รักนี้นะคะ
กับ
สองคนแม่ก็นั่งเลยค่ะ อ๋อเดี๋ยวเราจะต้องสั่งอาหารแล้วก็กินอะไรสักอย่างแล้วแหละเนี่ยนั่งคนเดียวก็ได้นะ อิ่มเอมไปไหนก็ไม่รู้ พอกินข้าวเสร็จแม่ก็มานั่งพักที่เต็นท์ที่นั่งริมชายหาดค่ะ
รู้
แล้วก็นั่งดูพี่ทันจีบสาวไปนะคะ ส่วนอิ่มเอมยืนอ้วกอยู่ที่ริมทะเลค่ะ เพราะว่าพี่ทันจีบสาวอยู่ อิ่มก็อ้วกใหญ่เลยอ้วกยังไม่พอเป็นลมหน้าคว่ำลงน้ำอีกต่างหากอะไรเงี้ย
ยืน
โอ้ส่วนพี่ทันกับสาวคือขี่จักรยานคู่รักค่ะอยู่บนริมชายหาด อิ่มเอมก็วิ่งเล่นแม่ก็วิ่งตามไปเลยค่ะ ชนเสาค่ะหยุดแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วก็เดินต่อไป ในชายหาดนี่คือมีอะไรให้เล่นกันตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะเนี่ย เพราะว่าลูกสาววิ่งไปอ้วกอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นจักรยานคู่รัก <laughs> แม่ก็เลยตัดสินใจแล้วค่ะ แม่ไปเล่น banana boat ดีกว่าอ่ะวิ่งไปค่ะ แล้วก็ว่ายน้ำไปที่ banana boat แต่ไอ้ banana boat นี่คือถ้าขึ้นแล้วใครจะลากเราอะถ้าเราขึ้นไปนั่งอะ สรุปก็คือเอานั่งเฉยๆ เพราะว่ามันไม่มีเรือลากไงมันก็คือ banana boat ลอยน้ำเฉยๆ <laughs> นั่งทำไมก่อนอ่ะ อิมเอ็มก็กระโดดขึ้นมาเอานั่งข้างๆด้วยค่ะ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ อิ่มเอมอ่ะชุดน่ารักมากเลย แม่ก็นั่ง อิ่มก็นั่งแล้วเราสองคนก็เอาลูกสาวยังอ้วกอยู่ค่ะ คือวิ่งขึ้นมาอ้วกอยู่บน banana boat ด้วย <laughs> ทำไมเขายังอ้วกไม่หยุดล่ะเนี่ย สรุปจบวันนี้ก็คือเราสองคนนั่งเล่นบน banana boat ที่วิ่งไม่ได้เพราะว่าไม่มีเรือลากค่ะ แล้วก็ enjoy กับการเพลิดเพลินบรรยากาศริมชายหาดนะทุกคน ใครได้เข้ามาในไลท์โทเปียก็แวะมาดูที่ริมชายหาดได้นะ ขอบคุณค่ะ